สวัสดีครับ ลูกๆนักเรียนที่น่ารักกันทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคุณครูบุญญะเดช ร่มเย็นนะครับ ลูกๆในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ลูกๆวันนี้นะครับต้อนรับนักเรียนเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับและเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำอาราธนาศีลคำอาราธนาธรรมคำอาราธนาพระปริตรคำถวายทอดผ้าป่าและคำถวายผ้ากฐินนะครับในที่นี้นะครับเนื้อหาจะบอกนักเรียนนะครับให้ได้ทราบแนวทางของการปฏิบัตินะครับในด้านศาสนพิธีนะครับและเวลาลูกๆนักเรียนมีโอกาสนะครับไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่วัดนะครับหรือในโอกาสสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับลูกๆนักเรียนก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับเพื่อให้ถูกต้องตามแนวทางนะครับตามหลักพิธีกรรมทางศาสนานะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้ขอเชิญนักเรียนนะครับรับชมคลิปวิดีโอสาระดีๆนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือศาสนพิธีนะครับเรื่องราวจะสนุกสนานและน่าติดตามกันขนาดไหนเชิญนักเรียนรับชมรับฟังคลิปวิดีโอสาระดีๆต่อจากนี้กันได้เลยเชิญครับ
ศาสนพิธี ศาสนพิธีคืองานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา มาทบทวนการอาราธนาศีล อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตรกันนะครับ คำอาราธนาศีลใช้ในการขอศีลจากพระภิกษุในบุญพิธีต่างๆ เพื่อสนับสนุนบุญที่ทำให้เป็นบุญที่สมบูรณ์ คำอาราธนาธรรมใช้ในกรณีที่จะนิมนต์พระภิกษุแสดงธรรมในโอกาสต่างๆ เช่น บุญมงคลทั่วไป งานแต่งงาน และงานอวมงคล เทศหน้าศพนะครับ คำอาราธนาพระปริตรใช้ในกรณีที่นิมนต์พระให้เจริญพระพุทธมนต์ในพิธีบุญต่างๆ คำอาราธนาศีล คำอ่าน มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ คำแปล ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม แม้ครั้งที่สอง ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม แม้ครั้งที่สาม ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม คำอาราธนาธรรม คำอ่าน พรหมา จะ โลกาธิปตี สหัมปตี กัตอัญชลี อันทิวรัง อะยาจะถะ สันติทะ สัปปะปรชักขชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่แห่งชาวโลก ได้ประนมมือทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาค ผู้ไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่า ว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในดวงตาน้อย มีอยู่ในโลกนี้ ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงทำอนุเคราะห์แก่หมู่สัตว์นี้เถิด คำอาราธนาพระปริตร คำอ่าน วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขะวินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยะวินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง คำแปล ท่านทั้งหลายจงสวดพระปริตรอันเป็นมงคล เพื่อป้องกันความวิบัติ เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งทุกข์ทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งภัยทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งโรคทั้งปวง พิธีทอดผ้าป่า ความเป็นมา เดิมทีเรียกว่าการทอดผ้าบังสุกุล ในสมัยพุทธกาล ผู้ที่จะอุปสมบทหรือพระภิกษุต้องหาผ้าที่ชาวบ้านทิ้งแล้ว เช่น ผ้าห่อศพ มาซักและตัดเย็บใหม่ ย้อมด้วยน้ำฝาด หรือน้ำจากเปลือกไม้ มาทำเป็นจีวรสำหรับนุ่งห่ม ปัจจุบันพระสงฆ์ไม่ต้องแสวงหาผ้าเหมือนครั้งพุทธกาล ชาวบ้านจะนำผ้าที่ทำจีวรสำเร็จรูปไปทอดถวาย การทอดผ้าป่าสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ พิธีการทอดถวาย เจ้าภาพแจ้งความประสงค์ต่อทางวัด กำหนดวัน เวลาการทอดถวาย วิธีการทอดถวาย นำผ้าป่าที่จะทอดถวายตั้งต่อหน้าพระสงฆ์ทำพิธีทางศาสนพิธี เช่น จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และกล่าวคำถวายผ้าป่า พระสงฆ์กล่าวคำอนุโมทนา กรวดน้ำ รับพร เป็นเสร็จพิธีนะครับ คำถวายทอดผ้าป่า อิมานิ มะยังภันเต ปังสุกุลจีรวานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุล จีวร พร้อมทั้งเครื่องบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุล จีวร พร้อมกับเครื่องบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ พิธีการทอดผ้ากฐิน ความเป็นมา เป็นพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระสงฆ์รับผ้าไตรจีวร หรือจีวร สังคันติ และสบง จากผู้มีจิตศรัทธานำมาถวาย โดยกำหนดเอาไว้ว่าการถวายผ้ากฐินจะให้ถวายเป็นผ้ากลางสงฆ์แล้วในที่ประชุมสงฆ์จะพิจารณาให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ครอบครองผ้ากฐินนั้น การทอดผ้ากฐินจะกำหนดระยะเวลาในการทอด คือ หลังจากออกพรรษาแล้ว1 เดือน ตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 พิธีการทอดถวาย ผู้ประสงค์จะทอดถวายจะต้องแจ้งความประสงค์ต่อทางวัดอย่างน้อย1 เดือน หากวัดนั้นมีผู้จองถวายแล้ว จะทอดถวายซ้ำไม่ได้ต้องหาวัดใหม่ เพราะปีหนึ่งวัดหนึ่งจะทอดและรับกฐินได้แค่ครั้งเดียวนะครับ วิธีการทอดถวายนำผ้ากฐินพร้อมเครื่องบริขารไปตั้งจัดเตรียมที่วัด นิมนต์พระสงฆ์เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมบริเวณพิธี ประธานหรือเจ้าภาพ จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำถวายผ้ากฐิน หลังจากนั้นในที่ประชุมสงฆ์จะมีฉันทานุมติให้พระภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้รับครองผ้ากฐิน เมื่อจบศาสนพิธีทางสงฆ์เจ้าภาพและผู้ร่วมพิธี ประเคนสิ่งของอันเป็นบริวารขององค์กฐินตามลำดับ เสร็จแล้วพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา กรวดน้ำรับพร เป็นเสร็จพิธีนะครับ คำถวายผ้ากฐิน อิมัง ภันเต สะปริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐระตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้ว ขอจงกรานใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์และความกฐินมีสี่ประเภทได้แก่ 1. กฐินหลวง คือผ้ากฐินที่พระเจ้าแผ่นดิน เสด็จพระราชดำเนินไปถวายยังพระอารามหลวง หรือวัดราชที่มีหมายกำหนดการรับสั่ง เป็นพระราชพิธี พิธีทางราชการ 2. กฐินต้น คือผ้ากฐินที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินไปถวายณวัดราช เป็นการส่วนพระองค์ โดยไม่มีกำหนดการเป็นพระราชพิธี 3. กฐินพระราชทาน คือผ้ากฐินที่พระราชทานให้แก่กระทรวง ทบวง กรม หรือหน่วยงานเอกชนนำไปทอดถวาย ณ พระอารามหลวงต่างๆ ตามที่ขอรับพระราชทานไว้ ซึ่งปัจจุบันมีพระอารามหลวงทั่วประเทศถึง 269 วัด 4. กฐินราษฎร์ คือกฐินที่หน่วยงานบริษัท ห้างร้าน เอกชนทั่วไปนำไปทอดยังวัดราษฎร์ต่างๆ อาจเป็นลักษณะกฐินสามัคคี จัดเป็นมหากฐินที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นจุลกฐิน แล้วแต่ความสะดวกและความสามารถและความพร้อมนะครับ ระเบียบพิธีการทำบุญงานอวมงคล งานทำบุญงานอวมงคล หมายถึงการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการตาย ได้แก่ทำบุญหน้าศพที่เรียกว่าทำบุญ7วัน 50 วัน 100 วัน หรือทำบุญวันปลงศพ และทำบุญอัฐิ ซึ่งในการทำบุญอวมงคล มีกิจกรรมที่ควรเตรียมไว้ดังนี้นะครับ 1. อาราธนาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ นิยมนิมนต์เป็นเลขคู่ เช่น 8 รูป 10 รูป หรือมากกว่านั้นตามศรัทธาเจ้าภาพ 2. เตรียมภูษาโยง หรือสายศีลโยงจากศพเพื่อให้พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล 3. เมื่อพระสงฆ์มาถึงบริเวณพิธี จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรม การปฏิบัติตนที่ถูกต้องในศาสนพิธีหรือพิธีกรรม 1. แต่งกายสุภาพเพื่อให้เกียรติสถานที่และพิธีกรรม 2. ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาที่พิธีกรรมจะเริ่ม 3. อยู่ในพิธีกรรมควรสำรวมกิริยากรรมด้วยความเคารพและเลื่อมใส 5. ขณะที่ยังอยู่ในพิธีกรรม ไม่ควรลุกเดินออกจากสถานที่โดยไม่มีเหตุจำเป็น ประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีหรือพิธีกรรม 1. เป็นการบำเพ็ญความดีให้เกิดแก่ตนเองและส่วนรวม 2. เป็นการแสดงออกถึงหลักของสามัคคีธรรม 3. ทำให้เป็นผู้รู้และฉลาดเข้าใจในศาสนพิธีหรือพิธีกรรม 4. รักษามรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีสำคัญให้คงอยู่ 5. การจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป